สวัสดีครับคุณผู้ชมครับเรื่องนี้ต้องเคลียร์พบกับคุณผู้ชมวันจันทร์ที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และแน่นอนครับหลังจากการรับสมัครผู้สมัครสสทั้งแบบระบบเขตแล้วก็ระบบบัญชีรายชื่อผ่านไป หลายชื่อครับคุณผู้ชมมีเซอร์ไพรส์เกิดขึ้น แต่แขกรับเชิญที่นั่งอยู่กับผมตรงนี้ผมจัดอันดับเองให้เป็นเซอร์ไพรส์ติดอันดับหนึ่งในสามของผู้ที่ไม่คิดว่าจะเดินลงสู่สนามการเมืองรอบนี้ ผมพูดแค่นี้คุณผู้ชมน่าจะรู้แล้วว่าใครเพราะฉะนั้นพบกับแขกรับเชิญของผมได้เลยครับนั่นก็คือรองศาสตราจารย์ดรเจตโทณวณิกแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีจากพรรครักชาติครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณวรเทพครับ
โอ้โห นี่ผมต้องเรียกคุณท่านนายกไหม
โอ้ย คนดังยังอีกยาวไกล
เดี๋ยว
คนดังยังอีกยาวไกล
เกิดอะไรขึ้นอาจารย์เจต
ครับ
คือ หลายคนบอกว่าคุณคือบิ๊กเซอร์ไพรส์อาจจะไม่ที่สุดแต่ก็หนึ่งในสามอ่ะ ไม่เคยมีแววว่าจะเป็นนักการเมือง
ครับ
รอบนี้กระโดดลงมาเพราะอะไรอาจารย์เจต
ครับ ต้องเรียนอย่างนี้ครับว่ามัน มันก็ไม่ถึงขนาดว่าเป็นการกระโดดลงมานะ เพราะว่า ถ้าพูดถึงเรื่องของการเมือง เอาแบบในฐานะเป็นผู้เกี่ยวข้องโดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ออกกติกาเนี่ย นับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ก็เกี่ยวข้องกับการออกกติกามาตลอดนับนับตั้งแต่ปฏิวัติปี สี่สิบเก้า ทีนี้ถ้าเกิดถามว่าเป็นคนช่วยนั้นช่วยนี้เนี่ย ผมได้มีโอกาสช่วยงานพรรคการเมืองตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด นะตั้งแต่จบปริญญาตรี
ฮะ
ครับในฐานะนั้นฐานะนี้
ครับ
ที่จะถามว่าความเกี่ยวข้องกับการเมืองเนี่ยผมก็ถือว่าผมเกี่ยวข้องกับการเมืองสามสิบปีแล้ว
ฮะ
แต่เพียงแต่ว่าไม่ได้ทำเองตรงๆนะครับเป็นคณะทำงานของรัฐมนตรีก็เป็นเป็นที่ปรึกษาก็เป็นนะครับอยู่ใน กลไกของการทำงานบางอย่างนะครับที่จะต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับการเมืองก็มาแหละแต่ว่า
ครับ
การที่เรามองดูแล้วเอ๊ะเรารู้สึกว่าบ้านเมืองมัน จะไม่ค่อยไหวนะ มันจะต้องทำอะไรมากไปกว่าที่แค่บอกว่า อ่ะท่านผู้ชม ลองคิดดูนะครับคุณวรเทพ เรื่องนี้เนี่ยซ้ายก็พอได้ขวาก็พอดี กลางๆก็น่าจะ ลงตัวแล้วคนก็ไปคิดกันเองตลอดเลย อยู่มาวันหนึ่งบอกว่าซ้ายไม่ได้หรอกต้องขวา ตรงกลางไม่มีละเรื่องนี้ ต้องเอาแบบนี้เช่นสมมุตินะเรื่องความมั่นคงมีไม่ได้ซ้ายขวากลางอะไรเนี่ยมันมีได้แบบนี้อย่างเดียว เรื่องสถาบันพระมหากษัตริย์ ยังไงก็ตามนะคุณจะมาลูบๆคลำๆแบบนี้ไม่ได้คนก็เริ่มบอกว่าอ้าวอาจารย์เมื่อก่อนอาจารย์จะนำเสนอซ้ายขวากลางเป็นยังไงทำไมเดี๋ยวนี้อาจารย์กลายมาเป็นฟันธงละเริ่มรู้สึกว่าทำไมถึงเป็นแบบนั้น ผมก็บอกว่าเรื่องอะไรที่มันต้องบอกไปเลยว่าเป็นยังไงก็ต้องบอกถูกไหมทีนี้พอบ้านเมืองมันเริ่มจะแย่เข้าไปมากขึ้นไปจนกระทั่งถึงขั้นที่ผมเนี่ยคิดว่ามันน่าจะฟอนเฟะละ ผมก็ได้รับการชักชวนจากกลุ่มคนจำนวนหนึ่งเฮ้ยเรามาร่วมกันเป็นรวมพลังแผ่นดินปกป้องอธิปไตยดีไหม ผมก็ไปขึ้นเวทีกับเขาถูกไหม
อืม อ่าเดือนมิถุนายนอ่า
อ่ะ คนก็มาเลยโอ้ยอาจารย์กลายเป็นม็อบอาจารย์ไปขึ้นเวทีกับเขาก็จะเสียความเป็นนักวิชาการ
ฮะ
ถามว่ารวมพลังแผ่นดินปกป้องอธิปไตยกดดันได้อะไรมาบ้าง
ไม่ได้
แต่ถามว่าประชาชนจำนวนหนึ่งเนี่ย ลุกขึ้นมาช่วยกัน
อ่าจุดประกายได้
แล้ว สิ่งต่างๆมันมีการเคลื่อนไปนะ คนที่รวมกันอยู่เป็นรวมพลังแผ่นดินปกป้องอธิปไตยไม่ใช่หรือ ที่ยื่นเรื่องคุณทักษิณ
อ่าใช่
ที่ยื่นเรื่องคุณแพทองธาร
อืม
ที่ยื่นเรื่องมาตราหนึ่งร้อยสี่สิบสี่เพื่อปกป้อง
ครับ
เงินของชาติ
ฮะ
ที่ลุกขึ้นมาบอกพี่น้องว่า เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ มันไม่ดี
ครับ
ที่ลุกขึ้นมาบอกว่าเฮ้ยไทยกัมพูชาทำแบบนี้ไม่ได้ ลากจนกระทั่งบรรดาพรรคต่างๆเคยมาเมื่อครั้งหนึ่ง ที่สภาจำได้ไหม ขึ้นมาบนเวทีเอาพูดกันตรงๆใช้ชื่อพรรคเลยรวมถึงพรรคภูมิใจไทยด้วยมีตัวแทนขึ้นมาบนเวทีบอกจะเลิก เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ ครับ
อ่าผมจำได้
เราทำได้ถึงขนาดนั้นแต่พอเรามาคิดดูเอ๊ะ
ฮะ
ท้ายที่สุดพวกเราเนี่ยไปถึงไหน ถ้าหากว่าเราจะต้องให้มันเกิดอะไรขึ้นสักอย่างหนึ่ง มันจะเกิดขึ้นด้วยการที่เรากดดันด้วยภาคพลเมืองแบบนี้ไหม
ครับ
ก็คงไม่ ถ้าไม่สามารถที่จะทำภาคตัวแทนได้ มันคงยาก และถ้าเราปล่อยให้คนทำภาคตัวแทนที่เป็นคนที่เอาแต่ผลประโยชน์แลกกัน คิดเอาแต่ตัวเองเป็นหลัก อยากได้เสียงเพื่ออะไรเพื่อมียศถาบรรดาศักดิ์เพื่อมีตำแหน่งแห่งหน เพื่อได้สร้างเม็ดเงิน เพื่อจะทำยังไงให้เป็นบ้านใหญ่เพื่อจะทำยังไงให้รู้สึกว่าฉันเป็นคนมีอำนาจ ถ้าเราปล่อยไปแบบนี้เนี่ยคงจะไม่ไหวละ เราก็ยังได้แต่คิดนะ ต้องบอกว่าอยู่ดีๆวันหนึ่ง คุณชัยวุฒิ จริงๆก็ให้คน ที่พอรู้จักมาคุ้นผม โทรมาเพราะว่าก็คงคิดว่าถ้าโทรมาตรงๆเนี่ยก็คง อาจจะ ไม่รู้จะพูดว่ายังไง ก็โทรมาบอกเฮ้ยเนี่ยมีคนก็อยากจะคุยลองดูอะไรเงี้ย ตอนแรกก็เป็นลักษณะแบบคุยปรึกษาหารือ ไม่ได้ชักชวนอะไร ถามว่าเอ๊ะเป็นยังไงบ้างอาจารย์มองบ้านเมืองเราตอนนี้เป็นยังไงเนี่ย แล้วก็เล่าให้ฟังซึ่งอันนี้ผมจะเล่าตรงนี้ไม่ได้นะ ว่าทำพรรคพลังประชารัฐมาเนี่ย พบเจออะไรเห็นอะไร
เอาหมายถึงคุณชัยวุฒิเล่าให้ฟังอืมอืม
คุณชัยวุฒิคุณชัยวุฒิอยากจะนำเสนออะไรแบบไหนทำได้ทำไม่ได้
ฮะ
นะครับอ่ะผมก็รับฟัง แล้วคุณชัยวุฒิก็มาเล่าให้ฟังว่า ทีแรกว่าจะเลิกละ แต่ว่ามันมี น้องๆจำนวนหนึ่งที่ได้มีโอกาสไปคุย พอคุยเสร็จรู้สึกว่าเอ๊ะมันอาจจะพอมีความหวังอยู่นะ เด็กรุ่นใหม่ คนที่อายุเท่ากับ คนอีกกลุ่มหนึ่ง ที่จะพากัน ทำสิ่งไม่ดี โดยเฉพาะอย่างยิ่ง จะเปลี่ยนแปลงสถาบันหลักของบ้านเมืองชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ แต่น้องคนเหล่านี้ไม่ใช่
อ่าเขายืนอีกข้างหนึ่ง
เขายืนอีกข้างหนึ่งเฮ้ยมีคนเหล่านี้อยู่แฮะแล้วเขามีความตั้งใจเขาก็พูดคุยถามคุณชัยวุฒิแล้วก็แกนนำจัดตั้งพรรคจำนวนหนึ่งว่า
ฮะ
มันพอเป็นไปได้ไหมถ้าเกิดพวกหนูคิดว่าจะสู้กับไอ้อะไรแบบเนี้ยหรือจะไม่เอาสิ่งที่มัน หมักหมมทำให้ประเทศจม มันจะพอทำได้ไหม คุณชัยวุฒิก็บอกผมว่าเฮ้ยอย่าเพิ่งเชื่อนะ ลองมาคุยกับน้องๆพวกนี้ก่อน ผมก็ไปคุยกับเขาแล้วเขาก็บอกผมว่าอยากจะให้ผมเนี่ยลองให้แนวทางน้องๆเขาอธิบายให้ฟังเรื่องนั้นเรื่องนี้อะไรนะเรื่องเศรษฐกิจเป็นไงการเมืองเป็นไงสังคมแล้ว พอผมคุยไปสักพักหนึ่ง นะก็ใช้เวลาอยู่แหละ ก็ค่อยมาบอกผม ว่าอันที่จริงเนี่ยคิดมา ว่าอยากจะชวนผม มาเป็นผู้ถูกเสนอชื่อเป็นนายกรัฐมนตรี ผมจะเห็นเป็นประการใด
แต่อย่างนี้อาจารย์ <laughs> คือ ผมเข้าใจแล้วรักชาติเนี่ยเป็นพรรคที่พรึบเดียวเปิดตัวผู้ผู้สมัครกทมครบเลยนะหน้าตาอ่อนๆทั้งนั้นเลยอ่ะ
ยี่สิบกว่าคน
อ่าใช่ไหมคือคือหมายถึงเปิดพรึบเดียวเลยไม่มีมาทีละคนสองคน
ครับ ครับครับ ครับ
แต่ประเด็นปัญหาคือ อาจารย์เนี่ยชัดเจนว่ายืนหยัดต่อสู้กับระบอบนั้นระบอบนี้เราเห็นอยู่แล้วเรื่องทักษิณเรื่องแพทองธารเรื่อง ล้มสถาบัน แต่เจตธนวนิชไปพรรคไหนก็ได้ที่เขาพร้อมอ่ะไม่ได้บอกว่ารักชาติไม่ดีแต่อาจารย์เข้าใจความหมายผมภูมิใจไทยได้ไหมเขาก็ต่อต้านหนึ่งหนึ่งสองไอการแก้หนึ่งสองประชาธิปัตย์คุณอภิสิทธิ์ก็พูดไม่เอากับหนึ่งหนึ่งสองการแก้หนึ่งสอง คนอย่างเจตไปไหนก็ได้ทำไมถึงมาอยู่มันไม่พร้อมหรือเปล่าเออ
ครับ อย่างนี้คุณวรเทพถ้าเกิดลองสังเกตดูเนี่ยนะครับ ผมเคยสังกัดมหาวิทยาลัยใหญ่ไหมไม่เคย
ไม่เคยเออเออเออ
เวลาผมทำคดีอะไรต่างๆส่วนใหญ่ผมทำให้คนตัวใหญ่ไหม
ไม่
ถ้าไปสำรวจดูเนี่ยสมมตินะในเรื่องในเรื่องวงการยานะ
ห้าห้า ห้า
ผมก็ทำให้บริษัทยาไทย ต่อสู้กับบริษัทฝรั่ง
อืม
เพราะฉะนั้นส่วนใหญ่แล้วเนี่ยลองคิดอย่างนี้ ถ้าหากว่าคนตัวใหญ่ ได้ผมไปอยู่ อย่างมาก ผมอาจจะไม่ได้เป็นขุนพลด้วยซ้ำไป
คุณจะเป็นลูกน้องคนตัวใหญ่
ผมอาจ ผมอาจจะเป็นสุนัขล่าเนื้อให้
อ่า
แล้ววันหนึ่งนะสมมติเอาเอางี้ดีกว่า สมมติผมเป็นวัว พี่จะต้องไถนาให้เขา สู้ว่าเป็นขุนพล ต่อให้วันหนึ่งนะ ถ้าเกิดเขาบอกว่าเสร็จนาแล้วกูจะฆ่าโคถึกเจตคือโคถึกนั้นเนี่ย ให้มันเป็นเสร็จศึกแล้วฆ่าขุนพล ตายก็ตายเป็นขุนพลดีกว่าตายตายเป็นโคถึกดีกว่าตายตายเป็นหมาล่าเนื้อไหม แล้วถ้าไม่ตายล่ะ แล้วถ้ามันทำอะไรได้มากกว่าล่ะถ้าไปอยู่พรรคใหญ่อย่างที่คุณวรเทพพูดถึงผมไม่ได้ว่าภูมิใจไทยนะ พรรคใหญ่สามพรรคแรกเลย สิ่งที่สามพรรคนั้นจะปฏิบัติต่อผมคืออะไร แม้กระทั่งพรรคบางพรรคที่คุณวรเทพเอ่ยชื่อมาแล้วเนี่ยจะปฏิบัติต่อผมอย่างไร น้องๆที่ตั้งใจจริงที่จะเป็นอนาคตของประเทศชาติต่อไป เราจะปลูกฝังเขายังไง และที่สำคัญนะคุณวรเทพเราจะบอกคนเขายังไงว่า จะเล็กจะใหญ่ไม่สำคัญอยู่ที่ว่าตั้งใจจริงหรือเปล่า แล้วสมมุตินะ เชื่อไหมว่าผมเคยพูดกับเพื่อนแต่สมัยเรียนเลยนะ ผมบอกว่าไอ้เพื่อนเนี่ยเป็นเพื่อนชาวต่างชาติเขาบอกเขากลับไปประเทศเขาเขาต้องไปอยู่มหาวิทยาลัยอันดับหนึ่ง เขาจะต้องทำอันนี้นี่นี่ผมบอกเขาว่าไงรู้ป่ะ ผมแหย่เขา ว่าถ้ามึงไปอยู่มหาวิทยาลัยอันดับหนึ่งแล้วคนรู้จักมึงก็เพราะมหาวิทยาลัยอันดับหนึ่ง ผมบอกเขาว่าไงรู้ป่ะ ผมบอกว่ากูจะอยู่มหาวิทยาลัยทั่วไป แต่คนจะรู้จักกู
ไม่โกรธผมนะห้ามโกรธผมนะแต่การที่คุณลงเป็นแคนดิเดตแต่คุณไม่ลงสสบัญชีรายชื่อโทษนะ
ครับ ไม่โกรธไม่โกรธ ครับ ครับ
ทั้งหมดที่คุณพูดมาเนี่ยคุณจะไม่มีโอกาสได้ทำหน้าที่นิติบัญญัติคุณจะไม่มีโอกาสได้เสนอกฎหมายคุณจะไม่มีโอกาสได้กลั่นกรองกฎหมายโทษทีคุณอยากดังเฉยๆอาจารย์เจต
ครับ ครับ
แค่นั้นเอง
ครับผมเรียนอย่างนี้ ก่อนที่จะไปพูดเรื่องดังไม่ดังนะครับเอาสองข้อ ข้อที่หนึ่งไปดูมาตราแปดสิบแปดมาตราแปดสิบเก้าของรัฐธรรมนูญ ฉบับสองพันห้าร้อยหกสิบ อย่าลืมว่าแม้ผมจะไม่ได้เป็นกรรมการร่างรัฐธรรมนูญแต่ผมอยู่ตลอดในการยกร่างรัฐธรรมนูญ ผมย่อมรู้ ว่ามาตราแปดสิบแปด แปดสิบเก้ามุ่งประสงค์อะไร มาตราแปดสิบแปด แปดสิบเก้ามุ่งประสงค์คนที่เอ๊ยยังไม่พร้อมที่จะลงพรรค พรรคก็รู้สึกว่าจะเอาเขามาอยู่ในพรรคก็ใช่ที่ พรรคมองว่าเฮ้ยคนนี้เนี่ยมีศักยภาพที่จะเป็นได้ถึงระดับหนึ่ง
ควรได้โอกาสถึงแม้จะไม่ได้มาเป็นนักการเมืองอ่า
ควรได้โอกาสถึงแม้จะไม่ได้อยู่ในพรรค พรรคยังมีพื้นที่ในการที่จะบอกกับคนว่าฉันไม่ได้ลากเขามาอยู่เป็นนักการเมืองแบบที่จะต้องฟังพรรค
ไม่ได้มาอยู่ในสังกัดนะ
หรือแบบที่จะต้องอยู่ในสังกัด
อืม
แต่ฉันก็เชื่อคนนี้พอฉันมั่นใจคนนี้มากพอในขณะที่คนนี้ก็รู้สึกว่าก็ พอที่จะรับได้หรือเห็นว่าสนับสนุนพรรคได้ หรืออาจจะไปถึงขนาดว่ามั่นใจในพรรคนี้ก็ได้แล้วแต่ว่าจะคิดระดับไหนนะ มันสามารถเกื้อกูลทำงานแบบนี้ได้นี่จึงเป็นเหตุว่าจึงมีมาตราแปดสิบแปด แปดสิบเก้าขึ้นมา ข้อสองนะคุณวรเทพ ใครจะทดสอบมาตรานี้ได้มากไปกว่าผมนอกจากจะเป็นคนที่เป็นกรรมการเอง แล้วคนที่เป็นกรรมการเองถ้ามาก็จะกลายเป็นว่าอะไร เฮ้ย มึงเขียนรัฐธรรมนูญให้ตัวเองนี่หว่า ถูกไหมใครจะทดสอบได้มากกว่าผมอีก
อ่า
ผมเชื่อเลยนะคนที่ถูกเสนอชื่อเป็นนายกรัฐมนตรี
ฮะ
ณวันนี้ไม่มีใครที่เป็นแบบผมคือได้มีโอกาสยกร่างรัฐธรรมนูญและได้รับรู้ ว่าเขาเขียนอย่างนี้มาเพื่ออะไร
เออ
แล้วหลายคนอาจจะบอกว่ามึงเขียนมาเพื่อตัวเองสิเฮ้ยผมอ่านการอนาคตได้ไปแบบเกือบสิบปีอย่างนั้นเลยเหรอ
เออเข้าใจเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะคุณผู้ชมผมเชื่อว่ารอดูอยู่แต่ด้วยเวลานะเดี๋ยวเราจะพักก่อนนะแต่
ครับ
แปดสิบแปดและแปดสิบเก้าจะเป็นมาตราที่บอกว่าเรายังมีคนเก่งและคนดีที่เขาไม่อยากมาเกลือกกลั้วกับระบบการเมืองแต่ควรให้โอกาสเขานี่ผมพูดถูกไหม
คืออย่าใช้คำว่าเกลือกกลัวเพราะว่าพรรคจำนวนมากก็ก็ไม่ได้ทำถึงขนาดที่จะต้องใช้คำว่าเกลือกกลัว
อ่าอ่า ฮะ คือถ้าไม่มีแปดแปด
ครับ
แปดเก้าไม่ใช่แค่เจตครับคุณก็จะไม่เจอสุภจี
อืม
ถูกไหมคุณก็จะไม่เจอเอกนิติเหมือนกัน
อืม อ่าถ้าถ้าในแง่ของการเสนอเป็นนายกรัฐมนตรี
ลักษณะเดียวกันไหม อ่า อ่าสมมุตินะอ่ะโอเคสักครู่เดียวเดี๋ยวกลับมาครับ
อ่าครับ